ผู้ใดบอกให้ถือต้นเงินลงมาเต้น
โอ้ยอยากญาติน้ำโมเด้ <laughs> อยากญาติน้ำโม เอา โอ้ คืออยากฝากแต่สัว
ฝากบอกเอาว่างอยู่บอกนี่หมองว่างอยู่บอกล่ะ
มันว่างบ่ได้ แม่นยังอีก แม่นยังอีก โอ้ย โอ้ย
เอาบ่แม่นยกถุงให้เขาเลยเขาไปแกะปันกัน
แม่นยังอีกว่าหันน่ะ
ยกถุงให้เขาเลยเขาไปแกะปันกัน
อีหยังก่อ
เพราะว่าเอาไปแกะปันกันโลด
ไปพ่อกันอยุวัดรถจ้า มื่อนี้โอ้ยหมู่แม่เอานางรำมาคงบ่ได้ฟ้อน
เอามันคือถือป้ายอยู่บ่หันนะ
หมู่แม่เป็นแม่ประธานมือนี้นั่นโอ้ย
โอ้ โอ้ย โอ้ เดี๋ยว โดนนะ
หมู่แม่บ่ได้ฟ้อนมือนี้นั่น
บ่ได้ฟ้อนจ้อย โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายพี่น้อง
อยากเปลี่ยนชุดได้ส่งแล้วล่ะ
เออ
เข้าไปแล้ว
เบื้องหลังอีหลีพี่น้องนี่เบื้องหลังอีหลีโอ้ เดี๋ยวรีบให้แน่รีบให้แน่ โอ้ยรีบให้แน่ โอ้ย ไม่ได้ศูนย์หรอเต้ โอ้ย อุตส่าห์หนีไปเพราะมีมือถือพี่น้องมือหนึ่งก็ถืออันนี้
นี่แหละท่านได้เปรียบ
เหยียบไว้ย่างดีเขาก็ไม่ญาติเอาจอยโอ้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 ย
ได้ข้าวหมูกระทะอยู่แล้วนี่
วันนั้น มาอีกแล้ว บ่มีมือถือ โอ้ย มือถือกับบ่มี
เอาไปใส่กระเป๋าไว้นุชเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ศูนย์แท้ โอ้ยม่วน บ้านลอกน้ำจากบ้านได้เปียง โอ้ยหูวีเบิด โอ้ย จอง จอง จองเอฟไปจองนะเอฟ โอ้ย มาศูนย์แท้
จับเหยียบไปจับให้แน่จิ
จะไม่เขาละเอาไปเลย เออ
เอาขาหนีไปบันไดมือนึงขาโทรศัพท์มือนึงขาต้นเงินเขาออกก่อน
ฮอดบ่มีมือหยาดน้ำหมู
ก่อนบ่มีมือญาติ
เหยียบไปเขาก็มาโจกออก
ก็คือเมีย
เสียใจดิ
นี่คือว่าตะวัดแหลกก็จะหอดเขาวัดแหลกอยู่เอาแม่ไปดิเอา
มี
ผมเอางานอะไรบิ๊กโรด
นางฟอดกับหัวหลุดไหมเนาะว้าย
โอ้ยแล้ว เหลือใจ โอ้ย
ไม่ยังก็ว่า
ญาติเหยียบไปเขาก็มาดึงขาออกเมื่อบ่มีมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถืออันนี้ เขาเหยียบไปก็มาดึงขาออกโอ้ย บ่ได้น้ำมูดอกมื้อนี้ เป็นยังอีก
ฉันนัดดนตรีแล้วฉันนัดแล้ว
ไปไปไป
ตั้งขบวนตั้งขบวนหัวหน้าวัดแล้ว
เอาคือเปลี่ยนนั่งป้ายบัดนี้
สวัสดีค่ะ
เออนั่นเออนั่น
ตั้งยากแม่แต่กระบวนอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไม่ใช่ตั้งยากแค่สนอก เลี้ยงแถวเดียวเลย
ฮอดวัดแล้วครับตอนนี้บรรยากาศก็ถึงวัดแล้วนะครับ
เข้าไปถวาย หลังจากเขาไปถวายแล้วก็จัง เขากินปลากัน มาตุกมาห้องเด้อต้นเงินเดี๋ยวจังหวะรถ โค้งกัน เอาอ้อมพระเเข้า ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮา กลุ่มเดียวนะพี่น้องให้กลุ่มเดียวเลย
เออมันต่อกันทั้งหลัง
เป็นขบวน ต้นเงินออกก่อนก็ได้หรือว่าจะเป็น
ฮอดแล้วนะครับพี่น้องฮอดแล้วนะครับตอนนี้ก็ นี่นะครับกองบุญ นะครับ ยอดรวมประมาณเกือบ500,000นะครับ สาธุบุญนำเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนเด้อนะครับ
ร่วมกันก่อนนะครับตั้ง
ของไผละลมเอาขึ้นทำไม
ไปแม่อำนาจมาอาจารย์ขอเชิญครับ ขอถ่ายรูป บ่เคยกินข้าวเวลานี้
กินคนไปร้อยกินนั่นลาบไก่อยู่ในครัวเหรอ
ยังก็ต้องลอยกิน
ฮะยังก็ต้องลอยกิน
บ่ลอยในหิวข้าวส่วนไผก็บ่มีไผไปกินนำ
โอ้ย จังได้ไปยังซานพระเอก
อีหยังจังเฮ็ดแนวนั้น เบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นตั้งไว้ดีๆก็เฮ็ดของเพิ่นล้ม โอ้ อยู่บ่ อยู่ไหม
อยู่มั้ง
ใครตัวบ่ล้มเบิดผู้ต้น ต้นผ้าป่าเพิ่นล้มพี่น้อง
รวมกันตั้งแต่คือเก่าหันละ
จ้า
เงินมันมาเสียดอก
บุญลมทับหัว
เออบุญลมทับ เนี่ยเขาเอิ้นบุญลมทับ บุญลนบุญลนทัด
บึ้มบึ้ม บึ้ม
โอ้
บึ้ม
โอ้ย
เอา
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มดครับ
หอมตำบักหุ่งขอบคุณครับ
มือเถอะมือเถอะ มือมือมือ
กินข้าววัดเด้อพี่น้องกินข้าววัด วันนี้ได้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งไหนตำบักหุ่ง
ไหนตำหุ่น
ตำหุ่ง
ตำบักหุ่น
ตำบักหุ่ง
ฮะตำบักหุ่น
ตำบักหุ่ง
ตำบักนุน
หุ่ง
หุ่น
หุ่ง
หุ่น
โห
เออ
หอหุ่งตำบักหุ่ง กินเฮา
อ๋อเอากินพนา
เฮา
อินเนอร์
โอ้กินอ่ะ
โอ้
ย่อมเลย
ยกินเฮามิ่งเมอ
จัง ผู้ใดมาขาย ผู้ใดมาขาย ซื้อมาแต่ไสน่ะ
โอ้ยหอนเบือดๆอยู่แม่
ทอดเนื้อเอาแม่ทอดเนื้อ
เรากินผู้เดียวดอกหมู่บ่กินนำ
หมูเนื้อวะ
แซ่บๆพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องสิคุยค้ำเข่าแล้วเด้อมาเบิ่ง
สงสัยยายคุยอ่ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ป้าป้าขอสอนนะเหยียบบ่ฮอด
กินข้าวครับพี่น้องฮะ
ขอสอนนะเหยียบบ่ฮอด Thank you อยากซิมตำบักหุ่งเพิ่น
บ่จ้า เอาจ้า
มาครับมาครับ
ข้าวก็มีแต่ตำบักหุ่งพี่น้อง แต่สิกินได้แต่ปลาปิ้งนี่ล่ะคือ
เจ้ากินเนื้อป่ะ
ฮะ
เจ้ากินเนื้อป่ะเจ้ากินเนื้อ
อิหยัง จ้างพากันกินโลดตำบักหุ่งก็ได้ กินอยู่จ้ากินอยู่ เอานี้โลด
บ่น่าเชื่อเนาะว่าคนอั่นจั่งซี้สิติดปลาแดก บ่กินปลาแดก
บ้า บ่กินเด็
เลาย้านดังเลายุบ
แต่กี้ก็กินอยู่ตั้งแต่ไปเฮ็ดดังมานี่ล่ะบ่กินเลย
มันฝรั่ง
มันกะลำ หัดคลำไว้เด้อ เอาไปแก้ดัง
ฮะ
แก้ดัง
แก้แบบใด
เปลี่ยนสีใหม่
ฮะ
เปลี่ยนซิลิโคนใหม่
โอ้มัน งามแล้ว
หือไอไหมเวลาถูกแดด
มันก็เป็นซุคน
อืมเพิ่นบ่เป็น
ของเจ้ามันบ่มีเลยคนที่ไม่มีเลยแล้วทำได้ขนาดเนี้ยถือว่าเลิศมันไม่ทะลุบ่หยังแน่นอน
นั่นแหละ นั่นแหละหมายถึงว่าจะไปเปลี่ยนเป็นให้มันเป็นสีเนื้อน่ะแหมซิลิโคนสีเนื้อน่ะแหม
อ้ายมันบ่แม่นแนวดี มันดีแล้ว แล้วแต่ดอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
หือ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่บอกบ่กล่าวบ่หยังแล้วแต่ ชีวิตเจ้า
อ้าวก็บอกอยู่นี่เด้อ
คันว่ามันดีแล้วไปเปลี่ยนจักสิทรงใดบัดนี้
ก็เอาเท่าเดิมไงแต่ว่าเปลี่ยนสีเฉย
ก็บ่ขี้คร้านเก็บตัวเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
บอกพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่นหยังล่ะแม่
<laughs>
มือบ่ล้างเลยสูเข้าห้องน้ำมาก็มาจกสู่หมู่กิน ไคอยู่มันร้อน
มันขาเสื้อบ่เลยแล้วมัน
<laughs> ฮะ ยังก่อน
ไม่ยังเบิด
หยอกเมียอะ ไม่หยอกเมียก็สิไปหยอก ฮะ เจอของเมื่อบาทเลย อยู่ห้องไหนที่ไปเก็บ
ให้กินแล้วโอ้ยบ่คิดว่าสิ อ๋อก็แต่แซ่บแท้
แซ่บอยู่
มันเหมือนแล้ว
เดี๋ยว ให้ลูกเตะวิทยา
ฮะ
ให้ลูกเตะวิทยาเนี่ย
เออ
ลูกเตะให้นะ
ส่วนแม่เว้าแน่
ฮะ
นี่แม่
เราเครียด
ตลอดมา
บอเราเครียดแล้วจะไปขนของไปขนถาแล้วเนี่ย เราจะขนในห้องงอนนะ
เออ
ลูกก็เลยว่าสิไปขนซอยว่าซั่น
อ่ะพี่น้องลำลาไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีเนาะกินข้าวกินปลากันถวายบุญไม่นานแล้วเป็นน้ำกล่อง
เอา กล่องเด้อเขากล้องมาบอก
ขาวๆอยู่เด้มึงจะคล้องเนี่ย
ผู้ใดสนใจเขากล้องเขากล่องเขากล่อง
เฮ็ดแอดแปดอยู่เอ้ย
คุณท่านผู้ช่วยเด้ออยู่ซาเล้ง
เอาไปแล้วนะครับสาธุบุญน้ำเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
นี่ ติดประตูรอบกล่อง ยกมือยกมือ เขากล้อง
บ๊ายบายครับ
ท่านผู้ช่วยออกมาด้านในเลย
สาธุบุญน้ำทุกคนนะพี่น้อง